Hey you nuklengton มื้อนี้จะพามาเบิ่งงาน food festival แบบย่อมๆ งานบ่ได้อยู่ไสเด้ออยู่เฮือนเจ้เองปิ้งไก่ทาปลาแดกนี่อุ้ยโคตรเป็นตาแซ่บพอดีหลังจากบุญท่านหลวงที่ผ่านมาเจ้ได้ตั้งกองบุญอยู่เฮือนละไทยเฮือนเพิ่นน่ะนะสั่งแต่ของกินแซ่บๆมาไว้
เบิง พอ
เปิดหัวคลิปมาก็จะแม่นปิ้งไก่ทาปลาแดกเอาไว้กินคู่กับตำหมักถั่วบอกเลยคักสุดมาจากห้านลาบหนังสินอยู่โพนทันนี่เด้อต่อมาก็จะแม่นบันกวนป้าทัน ตอนนั้นพากันได้ไปลองซิมอยู่ที่บึงท่านหลวง เจติดใจแฮงก็เลยว่าสั่งมาจัดซะมักแป้งห้านนี่เด้อนุ่มคักใส่เพิ่นก็ใส่ให้แบบแน่นๆ และตัวนี้มันแบบธรรมดาเด้อจากนั้นก็ยังมีแบบใส่ไข่มีให้เลือกทั้งไข่ดาวและไข่แผ่นแป้งธรรมดาก็ว่านุ่มแล้วเวลาใส่ไข่แห้งนุ่มไปเติม
นอก เวลา
บันกวนแผ่นใหญ่ๆใส่แน่นๆแม่นไผอยากลิ้มลองความแซ่บถ้าวันเสาร์อาทิตย์เราไปลองอยู่บึงทัดหลวงเด้อต่อมาก็จะแม่นขนมลาวกินหอมหอมสีสันสวยงาม งานฝีมือป่านนี้สุดๆ ความว่างามจนบ่อยากจับกินซ้ำนาใครอยากได้หรืออยากสร้างไปจัดงานเลี้ยงงานสั่งสรรค์นี่ขอแนะนำเลยเด้อแฟนเพจห้านหอมใบตองนอกจากขนมแล้วก็ยังมีมีเกี๊ยวจากห้านลาซาก๋วยจับ
นอก
เป็นอีกหนึ่งห้านดังจากบ้านท่านหลวงใต้อยู่ปากห้อมบ้านพวกเฮาเลย ส่วนนี้แมนปิ้งเข้าท้าประแดกหรือฮู้กันในนามห้านบันแซวแซบสี่ไข่จัดมาทั้งปิ้งเข้าและกับขนมครกกินตอนฮ้อนๆนี่โคตรแซ่บและสุดท้ายท้ายสุดห้านกะแลมนานาห้านแซบห้านประจำของเจ้กะแลมกะทิหวานๆมันๆกินคู่ใส่กับข้าวเหนียวอุ้ยคักสุดเฮ็ดบุญบ้านมาซานคันสั่งมาอีกจักสองสามห้านนี่ food festival คักๆทุกคนเอ้ย